สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้จะมารีวิว Vanguard Onslaught ครับผม Detachment Rule ของ Tyranid จากเล่ม Codex นะครับผมมาเราจะแปลไทยให้อ่านกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยครับ อันดับแรกเนี่ย เจ้า Vanguard Onslaught เนี่ยครับ มันมี Detachment Rule ชื่อว่า Questing Tendril ครับผมทำอะไรได้ คุณเล่น Tyranid คุณใช้ Detachment Rule อันนี้ปุ๊บ ทุกตัวในกองทัพคุณนะครับ เมื่อ Fall Back จะชาร์จได้ ก็คือเดินถอยปุ๊บชาร์จต่อได้ผมค่อนข้างดีทีเดียวอันนี้ และ unit ที่มี keyword เป็น Vanguard Invader จะสามารถชาร์จใน turn ที่มัน advance ได้ พวก Vanguard Invader นี่ก็เช่นแบบ Lictor Neuro Lictor Dead Ripper พวกนั้นนะครับ ซึ่งพวกนี้มันชอบอยู่แบบกลางสนามตั้งแต่ตอนแรกอะ่ะ มี Infiltrator ไง มันก็แบบ ลงไปปุ๊บ แล้วก็วิ่งใส่ต่อได้เลยครับ ค่อนข้างจะน่ากลัวทีเดียวผมอันนี้ อีกอันครับก็คือ Vanguard Prime ครับ เราสามารถตั้ง Dead Ripper เป็น Warlord ได้ Dead Ripper เนี่ยเป็น unit ที่ถ้าเป็น Detachment Rule อื่นครับ เป็น Warlord ไม่ได้นะฮะ แต่พอเป็น Vanguard Onslaught เนี่ยมันเป็น Warlord ได้ แล้วมันดีตรงไหน ดีตรงที่ว่ามันหลบเก่งครับผม พวกบางกองทัพที่แบบต้องฆ่าพวก Warlord เพื่อเอาแต้มหรือว่าแบบ secondary object ไอภารกิจอะที่ต้องฆ่า Warlord เนี่ยมันจะฆ่า Dead Ripper ยากมากเพราะว่ามันหลบเก่งครับผม ก็ถือเป็นอะไรที่แบบโบนัสที่ดีนะฮะ โดยรวมครับ Detachment Rule นี่ผมให้เกรด A เป็น A ล่างๆนะฮะ คือมันมีความยืดหยุ่นในการเข้าบวกศัตรูอะแล้วรวมถึงการถอยหนีด้วย ค่อนข้างเร็วครับ Detachment Rule นี้ ถ้าเกิดชอบทัพ Tyranid แบบวิ่งเข้าใส่เอามันๆลุยเร็วๆนะครับ อันนี้โอเคเลย ถัดมาครับเป็น Enchantment กันบ้างดีกว่า Enchantment เนี่ยอันดับแรกเลยคือ Hunting Ground ครับผม ติดกับโมเดล Tyranid เท่านั้น มันจะเป็นเหมือนกับสร้าง barrier ให้กับสนามรบครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามนำ unit จาก reserve เช่น Deep Strike ลงมา เข้าจากข้างสนาม เข้าจากขอบสนามอะไรพวกนี้ฮะ เข้ามาปุ๊บ ทอย D6 หนึ่งลูกครับ ออกเกิน 2 ไอตัวที่เข้ามาต้องทำการ test Battle Shock โอ้แล้วมันไม่ดีเหรอ หรือมันดี จริงๆแล้วมันกลางๆครับ ตรงที่ว่า Battle Shock เนี่ย บางครั้งมัน test แล้วมันก็มีโอกาสผ่านถูกป่ะ แต่ถ้าเกิดมัน test ไม่ผ่านล่ะ เช่น Deep Strike มาปุ๊บกะจะยึดจุดด้านหลังของเรา ปรากฏ Deep เสร็จปุ๊บติด Hunting Ground แล้ว Battle Shock test ไม่ผ่าน OC เป็น0นะผมยึดจุดไม่ได้ล้วงหลังมาไม่ได้ มันเลยค่อนข้างจะดีตรงนี้ครับผม ก็ 20 แต้ม แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขารู้แกวเฮ้ยมันมี Hunting Ground อ่ะเขาก็แบบอาจจะเปลี่ยนแผนการรับมือไปเลย มันทำให้มันเป็น enchantment ที่อิงกับฝ่ายตรงข้ามเยอะอยู่พอสมควรครับ ก็เลยให้เกรด B ไป อันถัดมาครับ Chameleonic ครับผม ติดให้กับโมเดล Vanguard Invader เท่านั้นนะฮะ ซึ่ง Vanguard Invader ที่เราจะติดก็คือ Wing High Tyrant ครับผม ตัวโหดของเรา ผู้ถือครับมี stealth ฝ่ายตรงข้ามยิงมา-1 to hit และถือว่ามี cover เมื่อถูกโจมตีจากระยะไกล ก็คือ save +1 Vanguard Invader ไม่ใช่เด Wing High Tyrant เนี่ย ติดอันนี้ค่อนข้างคุ้มครับผม เพราะว่าทำให้เราเนี่ยรอดตายได้ค่อนข้างง่ายขึ้น ที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดให้กับ Wing High Tyrant อาจจะติดให้กับตัวของ Wing Tyranid Prime ครับแล้วก็นำทัพกากอยบินไปยิงเขาก็ได้ ซึ่งกากอยได้ cover ตลอดเวลาก็ถือว่าแสบเหมือนกันนะฮะ อันนี้ให้เกรด A นะครับ 15 แต้มเอง ถัดมาครับเป็น Stalker ครับผม ติดกับโมเดล Vanguard Invader เท่านั้นฮะ เมื่อเริ่มการต่อสู้ครับ ให้เลือกศัตรูหนึ่งตัวเป็นเป้าหมาย เมื่อผู้ถือ Stalker เนี่ยโจมตีเป้าหมายนั้นปุ๊บ จะบวก1 hit roll และบวก1 wound roll ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเขารู้ว่าเราเล็งเขาไว้เนี่ย อ๋อ คุณจะเอา Wing High Tyrant เนี่ย มาตีเราใช่ไหมล่ะ เราก็เดินหลบแยกฝั่งหลบเลยครับ มันก็เลยจะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนประกาศตัวว่าจะฆ่าเขาครับ เขาก็จะหลบง่ายหน่อย แต่ถ้าแต้มเหลือใส่ได้ครับผมใส่กับ unit ที่เป็น character ที่ไม่มีของใส่ก็ใช้ได้เช่นกันครับ ให้เกรด B ครับวันนี้แม้จะ10แต้มก็ตามเหมือนของแถมซะมากกว่า ถัดมาครับ Neuronode อันนี้คือเมื่อทั้งสองฝ่าย วางกองทัพเสร็จแล้ว ประกาศตัวครับผมเล่นก่อนคุณเล่นหลัง Attacker Defender ครับผม เราจะสามารถเลือก Vanguard Invader 3 unit ในสนามเนี่ย ยกออกแล้ววางใหม่ได้ จะยกออกวางในสนามเลยก็ได้ ยกออกแล้วไปอยู่ใน Strategic Reserve ก็ได้ ดียังไงอันนี้ ยกตัวอย่างเช่น คุณเจอแอตตาวินิทาลัมเขามี Lord Solar อยู่ คุณวางตัวไว้ฝั่งขวาเต็มที่เลยกะเอาบวก Lord Solar แล้วเขาเห็นปุ๊บ เฮ้ย มันอยู่ฝั่งขวาว่ะเขาเอา Lord Solar ไว้ฝั่งซ้าย ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ความสามารถของ Lord Solar ที่มันจะเรียง deploy ใหม่เนี่ย มันต้องใช้ก่อน พอเขาวางเสร็จปุ๊บ หลบเราเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้ Neuronode ครับผม ย้ายตัวล้วงเนี่ย ไปไว้ข้างๆ แนวที่เป็น Lord Solar อยู่ครับผม ซึ่งพวก Lictor เนี่ย มันวางกลางสนามได้เพราะมีความสามารถคือ Infiltrator มันล้วงง่ายขึ้นมากๆครับผมดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณชอบดักทางศัตรูชอบแบบวางแผนหนักๆหน่อย แบบหลอกเขาว่าเฮ้ยวางตรงนี้ไหมเอายกออกครับผมผมโดดลงมาตรงนี้ได้อันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากครับผม30แต้มแต่คุ้มครับ มันทำให้การวางตอนต้นเกมได้เปรียบมาก ให้เกรด A ครับวันนี้ ถัดมาครับเป็น Stratagem กันบ้างครับผม Surprise Assault ครับ 1 CP ใช้เมื่อ Shooting หรือ Fight Phase ของฝั่งเรา วิธีการครับเราจะต้องเลือก Vanguard Onslaught เอ้ย Vanguard Invader เรา1 unit และเลือกศัตรูยิง1 unit ครับ ที่เราต้องการเลือกเป้าหมายนะ ผลก็คือว่าศัตรูตัวนั้นครับ test Battle Shock ทันทีครับผม ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ test ก่อนเลย แล้วเมื่อโจมตีมันนะครับ จะได้บวก1 to hit ด้วย นอกจากนี้ถ้าเกิด test ไม่ผ่านครับ เวลาเราตีมันบวก1 to wound นะครับ โอ้โห ค่อนข้างแสบทีเดียวครับ Spike Assault ที่ให้เกรด A นะฮะ ถ้าใช้กับตัวตีหนักๆ แล้วแบบล้วงเขาดีๆเนี่ย โคตรคุ้มครับ1แต้มเองครับ1 CP เกรด A ไปครับ อันถัดมาครับ Assassin Beast ครับผม ใช้ในช่วง Fight Phase ครับ เลือก Vanguard Invader 1 unit ที่ยังไม่ได้ทำการ fight นะครับ จนจบ phase อาวุธ melee ใน unit ของเราที่เลือกไว้มี Precision อันนี้เป็นทางเลือกครับผม เพราะว่า character ปัจจุบันไม่ได้ใช้ lead กันค่อนข้างเยอะอะคือแบบอาจจะแบบทัพหนึ่งมันมีสัก2 character 3 character เนี้ยตัว lead มันไม่เยอะ แล้วถ้าเกิดเราต้องการล้วงตัวที่เป็น leader เนี่ยเราก็มีทั้งแบบ Neurolictor อยู่แล้วอะพวกนี้ก็ไปล้วงพวก leader เขาได้ แต่ถ้าเกิด leader มันถึกมากๆเนี่ย Precision ก็เอาไม่อยู่กับผมดังนั้นเนี่ย อันนี้เลยเป็น stratagem ที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ ให้เกรด C ไป ถัดมาครับ Siege Brood ทำอะไรได้ครับ เลือก Tyranid 1 unit หรือ Vanguard Invader 2 unit ที่อยู่ใน Reserve ของเรานะครับ ใช้ในช่วง Movement Phase ของเรานะ จนจบ phase ครับผม หากต้องการนำ unit เหล่านั้นเข้ามาในสนามครับ จะถือว่ารอบการต่อสู้บวกเพิ่มไปอีก1 turn ฟังแล้วงงนะรอบการต่อสู้บวกเพิ่มไปมีผลยังไงวะ คือ Strategic Reserve เนี่ย ถ้าเกิด turn 2มันเข้าจากด้านหลังของเรา turn 3จากขอบสนามอะไรพวกนี้ครับ แทนที่ว่าเฮ้ยเราเข้า turn 2ได้จากแค่แนวเนี้ย พอนับไปอีกหนึ่ง turn เนี่ย อีกหนึ่งรอบเนี่ยมันจะเข้าได้ลึกมากขึ้นครับผม มันทำให้เราล้วงเขาง่ายขึ้น อันนี้ก็ดูดีทีเดียวฮะ ก็เลยให้เป็นเกรด B ไปครับผม1 CP เท่านั้นเอง ถัดมาครับ Hypersensory Scura 2 CP ครับผมทำอะไรได้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเขาทำการ normal move advance หรือ fallback สำเร็จปุ๊บ หากมันอยู่ห่างจาก Tyranid แล้วเนี่ย 9 นิ้วหรือน้อยกว่าครับ เราสามารถกดใช้ได้ กดใช้แล้วเป็นยังไง พอกดใช้ปุ๊บครับ Tyranid 1ตัวหรือ Vanguard Invader 2ตัวต้องเลือกนะ ว่าจะเป็น Tyranid ทั่วไป1 unit หรือ Vanguard Invader 2 unit สามารถ normal move ได้ 6 นิ้ว โดยที่ว่าไอ้ตัวนั้นต้องไม่ติด engagement อยู่ด้วยสำคัญตรงไหน เช่น Wing Tyrant ของเราเนี่ย อยู่บวกเขามันเลยฆ่าเขาเสร็จแล้ว Guilliman ฝั่งนู้นเนี่ยจะวิ่งมาตีเราครับ เวลาคนเราจะชาร์จฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาต้องเดินมาให้ใกล้ที่สุดถูกป่ะ เช่นเดินมาปุ๊บห่างสัก 6 นิ้ว 7 นิ้วเนี่ย เพื่อจะได้ชาร์จได้ง่ายขึ้น แต่พอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยจะฆ่ากูนี่วาขอใช้ Hyper Sensory Scura ครับผมจ่าย2 CP เดิน 6 นิ้วครับ สมมติเขาเดินมาใกล้จริงอ่ะเขาเดินมาสักห่างจากเรา3นิ้วเงี้ยใกล้มาก แทบจะประชิดเลย คุณเดินออกมา 6 นิ้วครับ เขาต้องคอยชาร์จ9บวกกันนะ เห็นป่ะ มันดีตรงนี้ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ผมเลยว่าคิดว่า ถ้ามัน1 CP จะโกงมากแต่มันก็2 CP นะฮะ ก็เกรด B ไปครับอันนี้ จริงๆให้ A ได้นะ เอาตัวรอดได้ดีทีเดียว ถัดไปครับ Unseen Lurker ครับผม ใช้ในช่วง Shooting Phase ของอีกฝ่ายแล้วอีกฝ่ายเลือกเป้าหมายเสร็จแล้ว เช่น เฮ้ย ไอตัว Dead Ripper เนี่ยมันแสบมากเลย เดินไปใกล้ๆปุ๊บ ในระยะ Lone Operative และเรียบร้อย เลือกยิง Dead Ripper ครับผม ปรากฏว่าขอเดี๋ยวครับ ขอใช้ Unseen Lurker ครับผม 1 CP มันบอกว่าถ้าเกิดโดนเลือกยิง unit ที่ถูกยิงจะโดนยิงได้เฉพาะระยะต่ำกว่า 12 นิ้วเท่านั้น และถ้าเกิดเป็น Lone Operative ผม คุณต้องยิงในระยะต่ำกว่า 6 นิ้ว คือเรียกว่าต้องเอาปืนไปยิงจ่ออะ ซึ่ง มันคุ้มมาก ถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตใครสักคนที่แบบตัวหลักของคุณ Dead Ripper หรือ ใครนะ Lictor Neurolictor พวกนี้ฮะ จ่าย1 CP ปุ๊บ ติด Lone Operative ปุ๊บ อ่ะ 6 นิ้วถึงจะยิงโดน ถึงจะยิงได้เนี่ยแสบมากครับผม เอาเกรด A ไป อันสุดท้ายครับ Invisible Hunter ครับผม เมื่อจบ fight phase ของฝ่ายตรงข้าม เลือก Tyranid 1 unit หรือ Vanguard Invader 2 unit ที่ไม่มีศัตรูในระยะ 3 นิ้วนะครับ ออกจากสนามไปเลย ไปไว้ใน Strategic Reserve ครับผม มันดีตรงไหน เช่น คุณบวกแนวรบฝั่งขวาเขาจนเกลี้ยงแล้วเนี่ย เขาไปเก็บแต้มฝั่งซ้ายอยู่ พอจบ turn เขาเขาจบ fight phase ปุ๊บคุณจ่าย1ครับ Invisible Hunter ออกจากสนามอยู่ Strategic Reserve ปุ๊บ เข้า turn คุณครับ คุณก็เอามันกลับเข้ามาในสนามอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ว้าว อันนี้ดูดีครับผม มันทำให้เราสามารถเข้าออกสนามรบได้ครับผม จ่ายแค่1 CP เท่านั้นครับ เอาเกรด A ครับอันนี้ค่อนข้างชอบเลย แล้วเนี่ยครับก็คือทั้งเรื่องของ Enchantment Detachment Rule แล้วก็ Stratagem ของ Vanguard Onslaught นะครับ ใครที่แบบ Pre-order มาได้ Dead Ripper ได้พวก Lictor Neurolictor มาก็อันนี้ครับใช้เหมาะมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ข้างหน้าทำทัพ อื่น Detachment Rule อื่นให้อีกนะครับ ถูกใจยังไงก็คอมเมนต์กันได้ ไลค์ Subscribe กันได้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother.